แก้ปัญหาชงโกโก้แล้วจับตัวเป็นก้อนละลายยากด้วย 4 วิธีง่ายๆ วิธีที่ 1 ละลายผงโกโก้ก่อนนำไปชง ใส่น้ำร้อนเพียงเล็กน้อย แล้วคนให้โกโก้ละลายทั้งหมด แล้วค่อยใส่น้ำและส่วนผสมอื่นๆทีหลัง 2. ใช้ตะแกรงร่อนผงโกโก้ ผงโกโก้มักจะจับตัวกันเป็นก้อนเล็กๆอยู่แล้วจากความชื้นและแรงกดในถุง การร่อนจะทำให้โกโก้เหล่านั้นแตกเป็นผงละเอียดและละลายน้ำง่ายขึ้น 3. ใช้ที่ตีฟองนมในการช่วยละลายโกโก้ เป็นการช่วยให้โกโก้ละลายไปกับน้ำร้อนได้เร็วกว่าการใช้ช้อนคน และวิธีแบบนี้ยังได้เนื้อสัมผัสที่เนียนนุ่มด้วย 4. ใช้นมร้อนแทนน้ำร้อน นมร้อนอุณหภูมิประมาณ 80-85 องศา ไขมันและโปรตีนในนมจะช่วยให้ผงโกโก้กระจายตัวง่ายขึ้น เนื้อสัมผัสเนียน และมีรสหวานนุ่ม แต่นอกจากวิธีเหล่านี้แล้วน้ำร้อนก็สำคัญไม่แพ้กัน เพราะโกโก้เป็นผงที่มีไขมันธรรมชาติอยู่มาก จึงควรใช้น้ำร้อนที่อุณหภูมิถึงในการทำละลาย แต่ก็ไม่ควรใช้น้ำเดือดจัด เพราะจะทำให้กลิ่นหอมบางส่วนหายไป ดังนั้นสำหรับโกโก้ไขมันสูง ควรใช้น้ำร้อนที่อุณหภูมิใกล้เคียง 85-90 องศา ส่วนโกโก้ไขมันกลางถึงไขมันต่ำ ควรใช้น้ำร้อนที่ประมาณ 70-80 องศา และถ้าไม่อยากพลาดสาระดีๆแบบนี้ ติดตามเราไว้ได้เลยที่ Baramio Coffee Explore the Flavor